ไหนๆก็มากันแล้วพี่เต้มีอะไรจะบอกคุณเดชาไหมครับพี่จะหยุดไม่หยุดเข้าใจผมผมไม่อยากจะใช้กาลังกับพี่เข้าใจผมมานักเลงเก่าเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเข้าใจผมไม่ได้ตลกกับพี่นะผมเอาจริงนะพี่เข้าใจถ้าพี่ไม่หยุดผมจะส่งคนไปกระทืบพี่เข้าใจเข้าใจผมไม่ได้ใช้ตามหลักกฎหมายนะเข้าใจผมบอกแล้วผมนักเลงเก่าเข้าใจเป็นนักเลงเก่านะเข้าใจผมดําเนินการอะไรเรื่องกฎหมายนี้ผมไม่ใช้เข้าใจใช้กาลัง เข้าใจจะให้พี่เงียบปากให้ได้ก่อนเข้าใจพี่เข้าใจใช่ไหมเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจทุกอย่างแน่นะเข้าใจเช็ดหมอสีต่อสูยห่อสองห่อใส่ไข่เข้าใจมังสีโสเข้าใจซอเกะเหล่ากาเข้าใจใบปีเหงงเหงอ่ะเข้าใจเข้าใจแน่นะอือสรุปพี่พี่จะแลกไหมสั้นเนี่ยยาวนะเราตา ไม่ขนาดมันมาผมขู่พี่ผมอยากใช้กำลังกับพี่เข้าใจเดี๋ยวกูกินไว้แล้วขวดไวตามิยวนั่นแหละยุคนี้ด้วยเพื่อสุขภาพตัวเลนะ็นึงนะหนาาหูหน้าตามมงอิจฉากูเลยหาหน้าตาไม่นา่าไม่นา่ามีเงินซื้อไว้กินะนะนะเดี๋ยวกูกินไวสบายเดี๋ยวก,กูฟังเพลงนะเดี๋ยวก็มีนักร้องว่าวก,กูวกูมาร้องกีตาร์กูฟังแต่พี่เข้าใจใช่ไหมเข้าใจเซ็ตห่อดสู่ต่อสีหมอสองห่อใส่ไข่เข้าใจ รู้เรื่องนะพี่ผมไม่อยากใช้กำลังกับพี่เข้าใจเอ้ยเอาไว้มาเซ็ตห่อสู่ต่อสีห่อสองหม้อใส่ไข่เข้าใจแล้วกูกินไวายสัขวดมังสีโสเข้าใจสือเกลีาไกลเข้าใจไปพี่เอ็งเอ้งเดี๋ยวกูกินว,วายสบายแล้วกูฟังเพลงี๋ยวกูกวกวกมีนกักร้กอง,องพ,พี่ตามผมมาทำไมอะ เข้าใจพี่ตามผมมาทำไมเข้าใจเดี๋ยวกูกินไวน์สบายพี่ตามผมมาทำไมเข้าใจไม่อยากจะใช้กำลังกับพี่นะเดี๋ยวกูกินไวนที่ขวดหนึ่งเดี๋ยวกูมีพวกพวกกูไปร้องนักร้องมาร้องกีตายพี่ตามผมมาทำไมอะเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่ตามผมมาทำไมเดี๋ยวกูกินไวน์ที่ขวดหนึ่งถ้าพี่เข้าใจแล้วพี่ตามมาทำไมอ่ะเข้าใจผมไม่อยากจะมาส่งคนไปกระทืบพี่นะ เข้าใจผม,ผมไม่ได้ใช้ตามกฎหมายแนะผมเป็นนักการเมืองแต่ผมไม่ใช้กฎหมายเข้าใจที่เข้าใจทุกอย่างใช่ไหมจริงจริงเหรอเข้าใจเซ็ตห่อสูตต่อสีมอลสองหอ่อใส่ใส่เข้าใจกูกินวายสั้ขวดเดี๋ยวกูวววฟังเพลงเดี๋ยวกูอะมีร้องพวกบึร้องกีต่ต้งที่พี่จะตามผมมาทำไมอะเข้าใจที่ไม่จบใช่ไหมอะเข้าใจ เข้าใจทุกเรื่องแหละมังสีโซเขาเ้าใจเกล้ากายเอ็งๆอ,อ็งเดี๋ยวกูกินวายสบายเดี๋วกูมีพัคพวกกูมาร้องกีต้าร์กูฟังมกูพูดเป็นแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยแกแค่เข้ากูล็อกมันไปแค่ทำ <c oughs> ง,งานทำง,งานทำง,งานกูรัก <c oughs> 아!